ตอนนี้พรอยู่ที่วัดหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ คนเยอะมาก ทุกมุมไม่ว่ามองไปมุมไหนเห็นแต่ คนเข้ามาเต็มไปหมด คนที่อยากเดินชมวัดโดยไม่อยากเดินเท้าก็มีรถบริการให้ นี่นะคะ ที่พอเป็นสังเกต ใครไปไม่ถูกก็มาดูได้จากตรงนี้ เพราะของเขากว้างอ่ะ พอนะเคยมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยได้ถ่ายวิดีโอเพราะตอนนั้นยังไม่ได้เปิดช่องเนาะ ตอนนี้ มีเพื่อนๆพี่ๆอยากเห็นเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวแต่ถ่ายจากมุมนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปที่วิหารแก้วเนาะ นี่วิหารแก้วประดิษฐานพระพุทธชินราช ประดิษฐานสรีระหลวงพ่อ พระมหาวีระถาวโร <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลง คนเยอะทุกมุมเลยอ่ะไม่ว่ามุมไหนหนาแน่นขนาดวัดกว้างขนาดนี้นะคะ คนจะเยอะจริงๆเยอะมาก เพราะน่าจะเป็นเพราะวันหยุดหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าคนเยอะ แต่ละจุดคนเยอะมาก แต่จุดหลักๆก็คือที่วิหารแก้วที่คนจะเยอะ นี่นะคะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องในวาระมีพระชนมายุครบ 60 พรรษา 5 ธันวาคม 2530 เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวิหารแก้วเนาะ ในวิหารแก้วต้องรอเป็นรอบ คนเยอะมากเลย ดูนะคะ ความหนาแน่นของแต่ละรอบ ให้ดูสภาพโดยรอบนะคะ นี้เฉพาะที่มุมของวิหารแก้ว ยังมีส่วนอื่นๆอีกเยอะแยะ แต่ละรอบเขาก็จำกัดคนเข้าเนาะ เดี๋ยวพรขออนุญาตเข้าไปด้านในก่อน ตรงมุมนี้จะมีการลงนามถวายพระพรให้ พระเจ้าหลานเธอ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นพระองค์ภาเป็นพระเจ้าลูกยาเธอเนาะ มาแล้วก็ได้ลงนามถวายพระพร จะเข้าในวิหารแก้วนะคะ
เวียนหัวครับนี่ ข่าวก็
คนเยอะมาก ต้องยกมองมุมสูงนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา นี่เป็น ก็เรียกอะไรอะ สรีระสังขารเนาะ นี่นะคะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ ตอนนี้ท่านจะอยู่ในมณฑปแก้ว
สาธุมีความสุขครอบครัวเนาะสุขภาพแข็งแรง
อยู่ด้านหน้า แต่คนไม่กล้าเข้าไป
เราด้านหน้าใน
ใกล้กว่านี้ค่ะมันน่าเกลียดเนาะเขาผู้หญิงด้วย
สาธุ อธิษฐานเพิ่มเติมกันได้นะ เพิ่มเติมหลวงพ่อ ติกาละเอียดประเด็นใจหลัก อธิษฐานได้ ก็เป็น สิริ ก็ สาธุมีความสุขครอบครัวเนาะสุขภาพแข็งแรงก็ได้ในราชการการจะทำงานธุรกิจเรียนหนังสือเก่งปัญญาเก่งแรงและความเมตตาพวกเราเนาะ ของครอบครัวเราเนาะ โชคดีนะมีแต่ความสุขเช่นกันสาธุ
สมเด็จพระราชินี ตะกี้มุมนี้ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ ในหลวงรัชกาลที่10นี่เป็นพระราชินีพันปีหลวงเนาะ พระชายาในรัชกาลที่9ตรงนี้ก็คือพ่อหลวงรัชกาลที่9นี่คือบริเวณ ด้านหน้าก่อนเข้า ในวิหารแก้ว สถานที่จะกว้างมาก